สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับครู Rosep นะครับ และเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันในหนังสือชุดภาษาพาทีของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือว่าน้องๆชั้นป.1 นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในบทที่ 1 นะครับ เรื่องของใบโบกใบบัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วด้วย ใครที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกก็คงจะสนุกไปนะครับ กับการฝึกฝนการอ่านภาษาไทยง่ายๆกับครู Rosep นะครับ ในหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือหน้า 9 นะครับ น้องๆเปิดตามครูได้เลยนะครับ หน้า 9 นะครับ ตัวนี้นะครับ ในเรื่องของ อ่านคล่องร้องเล่นนะครับ อ่านคล่องร้องเล่น อ่านตามครูเลยนะครับ โยกมา โยกไป นะครับ ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป อีกครั้งก็ได้นะครับ ใบโบก ใบบัว โยกตัวไปมา โยกหัว โยกขา โยกมา โยกไป ก็จบนะครับสำหรับเนื้อหาในบทที่ 1 นะครับ เรื่องใบโบกใบบัวของหนังสือภาษาพาทีของน้องๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่ใช้ในการเตรียมตัวนะครับ ก่อนไปโรงเรียน หรือ นำมาทบทวนหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ ฉะนั้นน้องๆที่มีเวลาก็สามารถฝึกฝนได้นะครับ ตลอดเวลานะครับ ดูแล้วดูอีกดูซ้ำดูไปดูวนไปเรื่อยๆได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดมันก็เป็นการฝึกฝนตัวเราเองนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของครูนะครับ ก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆจะติดตามคลิปต่อๆไปของครูนะครับ ฉะนั้นถ้าน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วแน่นอนเวลาครูลงคลิปใหม่ๆน้องๆก็จะไม่พลาด ฉะนั้นวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ